รวมรถมือสอง jk ขอนำเสนอรถเก๋งสายประหยัด คันเล็กๆ กระทัดรัดนะคะ สวยๆ เดิมๆ Nissan March หนึ่งจุดสอง ตัว E เกียร์ออโต้ค่ะ เป็นรถเก๋งปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ทรงน่ารักค่ะ ราคาประหยัดมากๆด้วยนะคะ Nissan March เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถ Eco Car รุ่นแรกๆ ในปี สองพันสิบเอ็ด ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาท สภาพสวยเดิม สีบางๆ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานมาแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ รถประวัติดีไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ รถเดิมนะคะ ภายในเบาะเดิมค่ะ มีเล่มมีเอกสารให้ครบ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ แอร์เย็นฉ่ำ ยางดีทั้งสี่เส้น ดอกยางยังหนาๆอยู่เลยค่ะ พร้อมใช้งานต่อกันได้เลยนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี สมบูรณ์วิ่งทางไกลได้ สนใจคันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดูรถได้ที่ไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี โทรคุยติดต่อสอบถาม โทรนัดดูรถติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ